ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาทดสอบเรื่องการเชื่อมอลูมิเนียม โดยใช้ ธูปอลูมิเนียม ธูปเชื่อมไฟฟ้าขนาด 2.6 มิล ธูปจะเป็นสีขาวนะครับ นี่ครับ ธูปไฟฟ้า เป็นสีขาว กับ พวกอลูมิเนียม อุณหภูมิต่ำ เนี่ย อุณหภูมิต่ำ ก็สั่งออนไลน์มา อุณหภูมิต่ำจริงหรือเปล่าเนี่ย มันอยู่ที่การตัดของตัวนี้ ถ้ามันตัดแล้วมัน เนี่ย มันจะ ขอบมันจะมนๆลงไปแสดงว่ามันต่ำจริง เนี่ย นี่นะ กับอีกแบบหนึ่ง นี่ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นี่ อย่างนี้นะ เดี๋ยวจะลองดู ว่าแบบไหนดีไม่ดี ดีไม่ดีนี่คือเราทำได้หรือเปล่านะ ก็ อันดับแรกเนี่ยต้องทำความสะอาดชิ้นงาน อย่างเช่นแผลเนี่ย อันนี้จะลองหนึ่งแผล สมมุติของจริง หม้อน้ำผุ คอยเย็นคอยร้อนผุของแอร์นะ เนี่ย ขัดเลย ขัด ขัดชิ้นงานให้สะอาด ให้เนื้อมัน ถลอกนิดนึง สมมติเราเจอแผล ขัดแผลผิวถลอก นี่หนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวจะ เชื่อมด้วย ธูป อันนี้เดี๋ยวจะเป่า นี่ฮาร์ดคอร์ตัวนี้ ค่อยๆไปจัดคลิปนะ นี่ ลวดมันจะลวดนิดเดียวนั่นแหละเป็นตามมดนิดเดียว เราก็จะทำการเชื่อมแบบ เป่าด้วยอุณหภูมิต่ำกับเชื่อมแบบใช้ ธูป นี่นะใช้ธูปตัวนี้นะเชื่อมนี้ ใช้ลวดอุณหภูมิต่ำ เป่าด้วยตัวนี้ด้วยแก๊สกระป๋อง ส่วนตรงนี้ ตรงเสื้อมันเนี่ย ก็น่าจะแข็งแรงอยู่ตรงนี้ น่าจะแข็งแรงมีความหนาอยู่ อันนี้ต้องใช้ ธูปแน่นอน เป่าเนี่ยยากละ สมมติอันนี้เป็นตามดนะ ตามดตัวนี้ สมมติอันนี้เป็นตามดตัวนี้นะ เจาะรูตรงนี้ นิดหน่อย โอเค ก็จะมาเริ่มด้วย เป่าร้อน อันนี้ มาจากพี่จีนตัวนี้นะ เป่าเลยนะ เดี๋ยวกล้องจะพังไหมเนี่ย เป่าให้ชิ้นงานมัน รอบๆมันร้อนก่อนเพราะอลูมิเนียมมันจะ ขยายมันจะกระจายความร้อนฉะนั้นเราต้องให้รอบๆข้างร้อนก่อน ลองแล้วนะ ไปแย่ๆดู จิ้มๆดู ก็ชิ้นงานยังไม่ร้อน นี่เม็ดอะไรเนี่ย เป่าให้พื้นผิวมันเหนียวอ่ะ แช่ลงก่อน นานอยู่นะ ให้เห็นสีมันเปลี่ยน ถ้าสีเปลี่ยนเนี่ยมันเริ่ม มันนั้นละเริ่มละลายน่าจะใกล้ละ ทดลองนะว่ามันเข้าเนื้อจริงไหม ดูแล้วไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ย จิ้ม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 ไม่ติดนะเนี่ย ไม่ติดเลย ไม่ติด เนี่ย ไม่เข้าเนื้อไม่ซึม ดูแล้วยากแล้วงานนี้ เนี่ยมีแต่ฟลักของมัน เนี่ย ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยฟลักเยอะเกินไป นี่ ดูดิ นี่ไง ไม่ติด เนี่ย ขี้มัน เนี่ยนี่ก็ขาวๆก็เป็นฟลักของมัน ไม่ติดแน่นอน นี่ไง นี่ไง ก็เพราะนี่เป็นการโปะผิว ซึ่งไม่มีความแข็งแรงเนี่ย เดี๋ยวขัดให้ดู อุ้ยร้อน ตัวนี้จะร้อนหมดนะเพราะมีเนียมมันกระจายความร้อน สรุปไอ้พวกอุณหภูมิต่ำ ตัวนี้นะตัวนี้ ก็ไม่ได้เรื่อง อ่ะ เอาอีกอันหนึ่ง อุ้ยโดนความร้อน นี่โดนนี้โดนอันนี้ ตัวนี้นะ ต้องใส่ว่านหางจระเข้ละ ตัวนี้นะ นี่แบบนี้ อันนี้มันจะ อุณหภูมิจะสูงกว่าตัวนี้นิดนึง เพราะว่าตัวเนี้ยนี่รอยตัด เนี่ยเห็นไหม เนี่ยพวกนี้ อันนี้มันมี เหมือนจะมีน้ำหนักเหมือนจะ ตันนิดนึง โอเคนี่มีเนียม ตันๆเลย เพราะว่าตัดแล้วมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวลองดูจับยาวๆหน่อยมันความร้อนสโลว์ต่อผิวเดิมนะ เป่าให้สีมันเปลี่ยนนะมันจะได้ มันจะรู้สึกเอง จะออกแบบเกือบแดงอ่ะ ถ้ามันมากไปเดี๋ยวมันก็จะพั่วมาเลยนะ มันจะละลายไปเลย ตัวนี้เริ่มละลายแล้ว อันนี้ก็ละลายเร็วนะ แต่มันละลายแปลกๆหน่อยละลายแล้วก็ละลายไปเลยมันไม่ซึมอ่ะเนี่ยไม่ซึมพวกนี้ไม่ซึมกับเนื้อ เนี่ยลองเป่าแช่ จิ้ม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  เนี่ยละลายแล้วแข็งเลย มันไม่เป็นลักษณะ ละลายแล้วซึมไม่มี เนี่ยเป่าแช่นะ เนี่ยโอ้โหเป็นก้อนเลยอ่ะ เป่าตัวนี้ให้ขาดก่อน เดี๋ยวเราต้มเม็ดด้วยนะ ต้มดูว่าเป็นยังไง อ่ะเรียบร้อย โดนเมื่อกี้โอ้โหเจ็บมากเลยอ่ะ เนี่ย พองแน่นอน หยิบมาเม็ดนี้ดีกว่ามันซึมจริงไหม เนี่ยไม่ได้ซึมเห็นไหมนี่ บ้าแต่เชียว ดูสิเกาะไหมนี่ พื้นผิวไม่ได้ซึมไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกัน สรุปคือไอ้พวกที่อุณหภูมิต่ำเนี่ย ไม่รู้ละผมอยาก confirm ว่ามันไม่ได้เข้าเนื้อ มันแค่เกาะที่ผิวฉะนั้นมันไม่เหมาะต่อพวก หม้อน้ำหรือว่า พวกแอร์หรอกเพราะนั้นไม่มีแรงดันมันดันตลอดเวลาไง ฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เนี่ยผมว่าไม่ work มันต้องเชื่อมจริงๆมาต่อละ ต่อเลยนะตอนนี้ต่อด้วย ตัวนี้ ตัวเชื่อมตัวนี้นะตัวเชื่อม นี่ กลับขั้วนะต้องกลับ ลบนะให้เป็นบวกเพื่อที่จะ ให้ขี้มันลอยขึ้น ชิ้นงานจะได้ไม่ทะลุ ผมถ่ายเงียบๆนะ เกรงใจ ชาวบ้านเขา นี่นะ กลับขั้วแล้วนะ มันจะเป็นลบนะผมใส่ สายบวกเข้าไป คือตัวที่เราจิ้มธูปเนี่ยมันจะกลายเป็นลบ ไอตัวที่เราหนีบเนี่ยตัวสายกราวเนี่ยมันจะกลายเป็นบวก นี่นะ ครั้งก่อนผมปรับไปที่60 แอมป์ก็60 แอมป์ผมจะไม่ปรับอะไร เพราะว่าธูปผมเนี่ย 2.6 มิลผมปรับที่60 แอมป์ครั้งก่อนมันได้ กราวตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอุ้ยร้อนเมื่อกี้เป่าแหจับตรงนี้ยังร้อนเลยนะผมเป่าตรงนี้นะเนี่ยร้อน ร้อนร้อน ร้อนไกลอลูมิเนียมร้อนไกลมาก เพราะว่ามันกระจายความร้อนได้ดี ครั้งก่อน แถวนี้มันไม่ค่อยดีมันสึกหมดละเก่าละไม่ค่อยได้ใช้ แต่ก็สึก ใช้ไม่เป็นบ้างแรกๆเอามุมนี้กัน45องศา การเชื่อมอลูมิเนียม จะต้องตัดนี้เสมอ แต่ตัวนี้มันได้ละ ตัดให้มันเปิดชิ้นงานเปิดตัวนี้เปิดอลูมิเนียมออกมาแล้วก็มีฟักเนี่ยต้องเท่ากัน แต่ทีนี้ตัดแตกไม่เอา เริ่มแล้วนะ ลืม ต้องใส่แว่นเชื่อมด้วย นี่ไง แว่นเชื่อม เราจะต้องดูน้ำมันด้วย เดี๋ยวรอสายตาปรับโฟกัสมัน สมมติ นะ สมมติ มองเห็นไหมเนี่ยขอเช็คมุมกล้องหน่อย โอเค สมมติว่า อันเนี้ย ขอหมุนนิดนึง สมมติว่าตัวเนี้ย เป็นจุดที่มีตามด ไม่ได้ต้องเปิดผิว มองไม่เห็นละใส่แว่นอยู่ เดาอ่ะ อือหือ ก็ดูแล้วเนี่ย น่าจะไม่ได้นะอันนี้ มันบางเกินมันทะลุลงไปจมลงไป มันเกินนะสมมติใช้30นะ ใช้30แอมป์นะเทสรูนี้อันนี้จมไปแล้วไม่รู้ได้หรือเปล่า เฮ้ย30ได้แน่นอนตอนนี้มันต้ม ลองดูใหม่นะ ได้แน่นอนตอนนี้ ได้แน่นอนขนาดนี้30นะ ดู อันนี้ดูนะ แบบนี้มัน เข้าจริงๆเนี่ยโอ้โห มันเป็นเนื้อเดียวไง พวกนี้มันจะตันนิดตันหน่อยไม่เป็นไร อือหือ ฉะนั้น60ไม่ได้นะสลับที่เป็นคอยเป็นท่อคอยเนี่ย โอ้โหเนี่ย มีว่านหางจระเข้นะแต่ใช่มันเถอะให้มันพองเล่นอยู่ ร้อนอ่ะไม่อยากจับอะไรเลย แค่นี้ สวยอยู่นะ เนี่ย อันนี้เป็นการทดลอง60ไม่ได้ ต้องเป็น30แอมป์เดี๋ยวจะหารูใหม่ สมมติไอ้ตรงเนี้ย มันตามมดแอร์ซึมเยิ้มๆหรือว่าหม้อน้ำตัวเนี้ย มันซึมตรงนี้ แล้วก็ที่จริงต้อง งานคัตเตอร์กรีดมั่งพอแล้ว เนี่ย นี่ก็ได้ สมมติอันนี้นะก็ค่อยระวังเดี๋ยวค่อยจัดคลิป ตัวนี้ก็ดี มานี่แหละ แล้วก็ อันนี้ต้องเปิด ผิว โอเคเปลี่ยนแว่น รูนี่แหละเป็นรูจริงนะ อันเมื่อกี้ทดลองใช้30แอมป์ สำหรับ เชื่อมในครีบเลย มันต้องเชื่อมแล้วก็จุดเดียว ไม่ work รอบนี้ไม่ work มัน กระแสน้อยไป มันจมอ่ะ เนี่ยสมมุติเนี่ยแบบนี้ได้แล้วนะสมมุติรู้ละ คือในการเชื่อม จริงอ่ะ เนี่ยสมมุติว่า ตรงนี้รั่วนะแต้มไปเลย จุดเดียวอย่าให้มันจม เปิดผิวเปิดผิวเปิดผิว ต้องแบบนี้เนี่ยตรงนี้ได้ จะหาที่ใหม่นะ แบบนี้ก็ได้นะ สมมติตรงนี้ แบบนี้ได้เดี๋ยวดูผิวกัน สมมติตรงนี้ง่ายเลย30เปิดผิว ได้ตัวนี้ก็ได้ เนี่ยผิวหนาต้อง60แอมป์ ลอง60นะ ใช่ต้องอย่างนี้60แอมป์โอเค ลงเรือ30ก็ดูแล้ว น่าจะไม่มีปัญหาอะไร คลิป ขอดูคลิปก่อน มันหยุดหรือยังเนี่ยเขาไม่แน่ใจนะ เพราะถ่ายกล้องหน้า 4K เพราะยังเหลือได้อยู่18นาที ใกล้หมดแล้วแหละความจำมัน ตรงนี้นะ นี่ ให้ดูตรงนี้ ทำเวลาแล้ว ตรงนี้ไฟต่ำ ไฟอ่อน เนี่ยตรงนี้เนี่ยได้แล้วเนี่ย เมื่อกี้แช่นานไปหน่อยแต่ได้ แล้วก็อันนี้ นี่ สวยอยู่นะเนี่ยสวยอยู่เนี่ย นี่นะสวยอยู่สวยมากเนื้อเดียว อันนี้ก็สวยครับนี่ เนี่ย1อัน2อันสวย นี่ก็สวย มีการเชื่อม มีเนียมกับมีเนียม เนี่ย มันเนื้อเดียว เห็นเงาเงาไหม เพราะว่าคลิป เมมผมจะเต็มผมก็เลยต้อง รีบทำเวลา ปิดเสียง รอมันโอเค ตัวนี้นะ เนี่ยอันนี้เป็นเนื้อเดียวสวยมาก อันนี้ก็เทสจุ่มนานไปหน่อยแต่นี่ไฟอ่อน อันนี้30 แอมป์อันนี้60 แอมป์ จมอยู่ใน60 แอมป์ เนี่ย60 แอมป์ อันนี้30 แอมป์อันนี้30 แอมป์อันนี้จุ่มนาน แบบนี้สรุปคือธูป ไฟฟ้าเนี่ย นี่ 2.6 มิลเนี่ยได้เชื่อมได้สวัสดีครับ